สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Esan Zap ยังคงติดตามการจ่ายเงินจากทางรัฐบาลนะคะ แล้วก็การช่วยเหลือมาตรการต่างๆที่ทางรัฐบาลออกมาในการแจกเงินช่วยเหลือประชาชน ซึ่งวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประชาชนหลายๆกลุ่มนะคะ รับเงินเป็นเงินสด ซึ่งจะมีการจ่ายสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาท และในการจ่ายเงินครั้งนี้นะคะ คุณผู้ชมจ่ายเป็นเงินสด สามารถกดออกมาใช้เป็นเงินสดได้ค่ะ ติดตามรายละเอียดกันค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ
Esan Zap ยังคงติดตามการช่วยเหลือการเยียวยาจากทางภาครัฐในการจ่ายเงินให้กับประชาชนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ รวมถึงมาตรการต่างๆที่ทางรัฐบาลออกมาช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งข้อมูลข่าวสารอัปเดตในวันนี้นะคะ ในวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณผู้ชมทราบหรือเปล่าคะว่าทางรัฐบาลจะมีการจ่ายเงินให้กับประชาชนสำหรับกลุ่มที่เป็นเบี้ยยังชีพแล้วก็กลุ่มต่างๆ ประกอบด้วยใครบ้างวันนี้เรามาดูกันค่ะ ซึ่งกลุ่มแรกที่จะได้รับเงินในวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะเป็นกลุ่มแรกเลยนะคะ คือเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดก็คือคุณแม่ที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ไว้แล้วนะคะ จะได้รับเป็นประจำอยู่แล้วเดือนละ หกร้อย บาท ซึ่งวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะได้รับ หกร้อย บาทเข้าบัญชีธนาคารเช่นเดิมค่ะคุณผู้ชม กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มผู้สูงอายุหรือว่าการรับเบี้ยสูงอายุนั่นแหละค่ะ บางท่านรับเป็นเงินสดก็จะได้รับที่อบต.หรือว่าเทศบาลเหมือนเดิมนะคะ หรือถ้าใครที่รับผ่านบัญชีธนาคารก็จะได้รับโอนตรงเข้าบัญชีธนาคารของท่านเหมือนเดิมเหมือนทุกเดือนที่ผ่านมา ซึ่งจะมีการโอนในวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แล้วก็ในส่วนของอัตราตามขั้นบันไดที่ทางรัฐบาลจ่ายให้ก็คือ หกร้อย บาทถึงสูงสุด หนึ่งพัน บาทตามขั้นบันไดของอายุของแต่ละผู้สูงอายุและก็รับเบี้ยยังชีพในรอบนี้ในแต่ละครั้งค่ะ กลุ่มที่สามก็คือกลุ่มผู้พิการนะคะ ถ้าเป็นผู้พิการอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปก็จะได้รับอยู่ที่ แปดร้อย บาทนะคะคุณผู้ชม แล้วก็รับเป็นเงินสดรับช่องทางเดิมที่ทางเทศบาลหรืออบต.นะคะ ซึ่งผู้พิการเนี่ยได้รับสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทเลยนะคะคุณผู้ชม ส่วนใครที่ได้รับเงินเข้าบัญชีธนาคารก็จะโอนเงินตามช่องทางเดิมเหมือนเดิมค่ะ อยู่ที่อ่าของผู้พิการนะคะ แล้วก็ผู้พิการท่านใดที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีโดยใครที่เคยรับอยู่ที่อบต.หรือเทศบาลก็จะรับเป็นเงินสดก็จะได้รับเหมือนเดิม ส่วนใครที่รับผ่านบัญชีธนาคารก็เหมือนเดิม กดเป็นเงินสดมาใช้ได้ตามปกติค่ะ ซึ่งวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ จะมีการจ่ายเงินทั้งเบี้ยสูงอายุแล้วก็เงินอุดหนุนในกลุ่มและก็โครงการต่างๆ Esan Zap ก็เลยนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาบอกคุณผู้ชมสำหรับใครที่ทราบอยู่แล้วว่าจะต้องได้เงินตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขวันเวลาตามนี้ก็อ่ายังไงก็ Esan Zap ก็ขอมาแชร์ประสบการณ์บอกให้กับคนที่ ลืมหรือว่าอยากรู้ว่ารับเงินจริงๆวันไหนจากทางรัฐบาลนะคะ อาจจะมีการคาดเคลื่อนหรือไม่คาดเคลื่อน ก็เลยนำข้อมูลข่าวสารมาฝากคุณผู้ชมตรงนี้แล้วก็ตามนี้ ถือว่าเป็นข้อมูลข่าวสารที่ให้หลายๆคนยิ้มแก้มปริในวันที่ สิบ มีนาคมนี้จะได้รับเงินนะคะ เพราะว่าปัจจัยต่างๆเงินในส่วนของต่างๆนำมาช่วยในการดำรงชีวิตนะคะ เอาละค่ะ ติดตามข้อมูลข่าวสารในการเยียวยาการจ่ายเงินของทางภาครัฐอย่างต่อเนื่องนะคะ คุณผู้ชม หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ